สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Book Club กิจกรรมดีๆจากหนังสือที่ได้รับคัดสรรจากผู้นำเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน และในวันนี้เราก็ยังอยู่ในหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาร์เนกี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ฟังไปเมื่อบทที่ 2 วันนี้นะคะ เราจะมาต่อบทที่ 3 ตอนที่ 1 เทคนิคในการปฏิบัติต่อผู้อื่น บทที่ 3 ผู้ที่ทำได้เช่นนี้ โลกทั้งโลกจะอยู่ข้างเขา ผู้ที่ทำไม่ได้จะเดินออกไปตามหนทางอันอ้างว้างและเปล่าเปลี่ยว ข้าพเจ้าไปตกปลาในรัฐเมนทุกๆฤดูร้อน ข้าพเจ้าเป็นคนที่ชอบกินผลไม้สตรอเบอรี่ใส่ครีมอย่างที่สุด จากการตกปลาข้าพเจ้าพบความจริงอันน่าพิศวง ว่าปลาไม่ชอบกินเช่นเดียวกับข้าพเจ้า แต่กลับชอบกินไส้เดือน ด้วยเหตุอันนี้เอง เมื่อข้าพเจ้าตกปลา ข้าพเจ้าไม่ได้คำนึงถึงว่าข้าพเจ้าชอบกินอะไร ข้าพเจ้าคำนึงว่าปลาชอบกินอะไรบ้าง ข้าพเจ้าไม่ได้เสียบเบ็ดด้วยผลสตรอเบอรี่ใส่ครีม แต่ทว่าข้าพเจ้าเสียบด้วยไส้เดือนและตั๊กแตน และหย่อนเบ็ดลงไปในน้ำ ล่อให้ปลากินและพูดว่าเจ้าชอบกินใช่ไหมล่ะ ทำไมเราจึงไม่ใช้สามัญสำนึกในการปฏิบัติต่อมนุษย์แบบเดียวกับตกปลา นั่นคือสิ่งเดียวที่รอยยอสได้ปฏิบัติมาแล้ว เมื่อมีผู้ถามเขาว่า เขามีวิธีการอย่างไรจึงเถลิงอำนาจอยู่ได้หลังสงคราม ผู้นำในสมัยสงครามหลายคน วิลสัน ออร์แลนโด และเคลมันโซ ตกกระป๋องและถูกลืมไปแล้ว เขาตอบมาว่าที่เขายังคงเป็นใหญ่เป็นโตได้เช่นนี้ อาจเป็นเพราะเขาทำสิ่งเดียวเท่านั้น กล่าวคือ เนื่องมาจากเหตุที่เขาเรียนรู้จากความเป็นจริงแล้วว่า การตกปลาย่อม จำเป็นที่จะต้องใช้เหยื่ออันเหมาะสมกับปลานั้นๆ ดังนั้นวิธีเดียวในโลกนี้ที่เราจะจูงใจผู้อื่นก็คือการพูดถึงเรื่องที่เขาต้องการ และบอกว่าเขาทำอย่างไร เขาจึงจะได้สิ่งที่เขาต้องการนั้นๆ โปรดจำไว้ให้ดีว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้าท่านประสงค์จะให้ใครคนหนึ่งทำบางอย่าง ท่านจงพูดถึงสิ่งที่เขาต้องการ เป็นต้นว่าถ้าท่านต้องการไม่ให้ลูกของท่านสูบบุหรี่ อย่าเทศนาเขา อย่าพูดในสิ่งที่ท่านต้องการ แต่จงอธิบายให้เขารู้ว่าบุหรี่เป็นเหตุที่ทำให้ทีมเบสบอลที่เขาเล่นจะสู้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ หรือเขาจะแพ้การแข่งขันในการวิ่งที่100 หลา ศาสตราจารย์เฮอรี่ เอโอเวสตีได้เขียนไว้ในหนังสืออันลือชื่อของเขา การชักจูงความประพฤติของมนุษย์ การกระทำมาจากความปรารถนาอยู่ก่อนของเรา คำแนะนำที่ดีที่สุด ซึ่งข้าพเจ้าจะให้แก่ท่านที่ปรารถนาจะเป็นผู้จูงใจผู้อื่น แม้จะเป็นกำลังในวงธุรกิจ ในบ้าน ในโรงเรือน ในวงการเมืองก็คือ สิ่งแรก จงปลุกความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งให้เกิดความต้องการอย่างแรงกล้า ผู้ที่สามารถทำได้เช่นนี้ในโลกนี้ ทั้งโลกจะเป็นของเขาและจะอยู่ข้างเขา ผู้ที่ทำไม่ได้จะเดินออกไปตามหนทางอันว่างว้างและเปล่าเปลี่ยว วันพรุ่งนี้ท่านอาจจะชักจูงใครสักคนเพื่อให้ทำบางอย่าง ก่อนท่านจะกล่าวคำพูดออกมา ท่านจงหยุดถามตนเอง ฉันจะปฏิบัติอย่างไร จึงจะทำให้เขาต้องทำตามฉัน ที่ฉันชักจูง คำถามที่จะช่วยเราให้ยั้งคิดแทนการผลีผลามไปพูดกับใครๆ ถึงความต้องการของเราโดยปราศจากผล ครั้นเมื่อตอนเริ่มต้นของฤดูหนึ่ง ทางโรงแรมแจ้งแก่ข้าพเจ้าในเวลากระทันหันว่า ขอขึ้นค่าเช่าเป็นจำนวนหนึ่ง มากกว่าของเก่าถึง3เท่าตัว ข้าพเจ้ารับรู้ข่าวนี้หลังจากได้พิมพ์บัตรผ่านประตูไว้แล้ว และจำหน่ายไปบ้างแล้ว ทั้งที่โฆษณากำหนดเป็นการแสดงปาฐกถาไว้เรียบร้อยแล้ว ผมตกตะลึงไปในขณะหนึ่งนะครับ เมื่อผมรับจดหมายของคุณ ข้าพเจ้าเอาเศษกระดาษที่มีหัวจดหมายแผ่นหนึ่ง ขีดผ่ากลาง ลง และเขียนไว้ด้านหนึ่ง ว่าได้ประโยชน์ และอีกทางด้านหนึ่งว่าเสียผลประโยชน์ ขณะข้าพเจ้าพูด ข้าพเจ้าเขียนข้อความเสียประโยชน์ ทั้งสองข้อ และลงในภายหลังใต้หัวข้อเรื่องเสียประโยชน์ แล้วยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้ผู้จัดการโรงแรมและพูด ผมหวังว่าคุณคงพิจารณาเรื่องได้ประโยชน์ และเสียประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น แก่คุณและโปรดบอกว่าคุณตกลงอย่างไรบ้าง วันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าได้รับจดหมายจากผู้จัดการโรงแรม แจ้งว่าทางโรงแรมขอขึ้นค่าเช่าเพียง 50% แทนที่จะเป็น 300% ดังกล่าวมา ท่านเห็นหรือเปล่าว่าข้าพเจ้าทำให้ค่าเช่าของห้องลดลงกว่าที่โรงแรมเรียกร้อง ก็เพราะข้าพเจ้าไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวว่าข้าพเจ้าต้องการอะไร ข้าพเจ้าพูดตลอดเวลาถึงความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่ง และเขาจะประสงค์อย่างไรบ้าง ถ้าสมมติว่าข้าพเจ้ากระทำตามปกติธรรมดาของมนุษย์ทั่วไป กล่าวคือเข้าไปสำนักงานของโรงแรมด้วยอาการโมโหโทโสและพูด นี่แปลว่าอะไรกันที่คุณมาขึ้นค่าเช่าตั้ง 300% ทั้งๆคุณก็รู้อยู่แล้วว่าบัตรผ่านประตูผู้พิมพ์ไปแล้ว และโฆษณาก็ทำไปแล้ว ขึ้นตั้ง 300% ไม่ได้สติ ไม่เข้าเรื่องเข้าราว ผมจะไม่ยอมจ่ายให้ จะเกิดอะไรขึ้นแน่ล่ะ ถ้าการโต้เถียงอย่างหน้าดำหน้าแดงเข้าหากัน ครั้นแล้วท่านรู้อยู่แล้วว่าอวสานของการโต้เถียงจะเป็นอย่างไร หรือถ้าหากข้าพเจ้าหาว่าเขาทำไม่ถูก เขาจะเกิดทิฏฐิขึ้น ซึ่งจะเป็นเหตุไม่ให้ผม ยอมตกลงข้อลดหย่อนผ่อนผันอย่างใดทั้งสิ้น ต่อไปนี้เป็นคำแนะนำสั้นๆที่ดีที่สุดเกี่ยวกับศิลปะแห่งมนุษยสัมพันธ์ ถ้ามีเคล็ดลับอย่างใดอย่างหนึ่งที่ส่งเสริมให้ไปสู่ความสำเร็จ เฮนรี่ ฟอร์ดกล่าว เคล็ดลับอันนั้นก็คือความสวยงามเข้าใจในแง่คิดเห็นของผู้อื่นอีกฝ่ายหนึ่ง และความสามารถมองเห็นในสิ่งต่างๆ ในมุมของเขาได้ดีเท่าๆกับมุมของท่านเอง เป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าขอกล่าวซ้ำอีกครั้ง ถ้ามีเคล็ดลับอย่างใดอย่างหนึ่งที่ส่งผลให้ไปสู่ความสำเร็จ เคล็ดลับอันนั้นก็คือ ความสามารถเข้าใจในแง่คิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง และความสามารถมองสิ่งต่างๆในมุมของเขาได้ดีเท่าๆกับมุมของท่านเอง ทำไมคนเดินตลาดหลายพันคนในวันนี้จึงย่ำอยู่ตามทางเท้าด้วยกิริยาท่าทางอ่อนระโหย เนื่องจากการหมดกำลังใจและมีรายได้ต่ำ ทั้งนี้ก็เพราะเขาเหล่านั้นมักจะคิดถึงแต่สิ่งที่เขาต้องการนั่นเอง เขาเหล่านั้นมิได้คิดว่าท่านและข้าพเจ้าไม่ต้องการที่จะกระจายเงินซื้อสิ่งใด และถ้าเราต้องการซื้อบางอย่างที่จำเป็น เราจะต้องออกจากบ้านและหาซื้อเอง เราต่างสนใจอย่างไม่รู้จักจบสิ้นต่อการขบคิดปัญหาต่างๆของเรา ถ้าหากเราเดินตลาด คนใดสามารถจะอธิบายให้เรารู้ว่า การรับใช้ของเขาและสินค้าของเขาจะช่วยในการแก้ปัญหาของเรา คนเดินตลาดนั้นไม่สามารถต้องมาเสนอขาย แต่เราซื้อเอง ธรรมดาของลูกค้าทุกคนมักจะรู้สึกในการซื้อสิ่งต่างๆ ของเขาด้วยความอยากได้ แต่ไม่ใช่ซื้อเพราะความจำใจที่ผู้มาเสนอขายให้เรา แม้กระนั้นก็ตาม ยังมีคนเดินตลาดอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย ที่ใช้เวลาตลอดชีวิตของเขา เที่ยวเสนอขายสินค้าโดยไม่ใช่มองสิ่งต่างๆ จากมุมของลูกค้าเลย ผู้ทำงานด้วยวิชาชีพก็เคยผิดพลาดในทำนองเดียวกัน หลายปีมาแล้วข้าพเจ้าไปในสำนักงานแพทย์ผู้ลือนามแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางโรคจมูกและคอ เมืองฟิลาเดลเฟีย ก่อนแพทย์ผู้นั้นจะตรวจดูต่อมทอนซิลของข้าพเจ้า เขาถามข้าพเจ้าดำเนินอาชีพอะไร เขาไม่ได้สนใจต่อมขนาดทอนซิลของข้าพเจ้าว่าเล็กหรือใหญ่อย่างไรบ้าง เขาสนใจเฉพาะขนาดกระเป๋าของข้าพเจ้าว่าเล็กใหญ่อย่างไรบ้าง ความห่วงใยสำคัญของเขาไม่ได้อยู่ที่เขาจะรักษาข้าพเจ้าได้มากน้อยเท่าไหร่ ความห่วงใยสำคัญของเขาอยู่ที่เขาจะได้ผลประโยชน์จากข้าพเจ้ามากน้อยเท่าใดเท่านั้น ผลก็คือเขาไม่ได้อะไรจากข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าเดินออกจากสำนักนั้นอย่างด้วยกริยาท่าทางดูถูกต่อมารยาทอันทรามของเขา โลกของเราเต็มด้วยมนุษย์ประเภทนี้ระโมบโลภมาก ตั้งหน้าตั้งตาจะกอบโกย ด้วยเหตุนี้เองบุคคลที่มีใจกว้างโดยไม่เห็นแก่ตัว และพยายามบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ซึ่งค่อนข้างจะหายาก จึงควรแก่การยกย่องสรรเสริญ บุคคลชนิดนี้มีคู่แข่งชิงดีชิงเด่นน้อยที่สุด โอเวนดียัง กล่าว บุคคลที่สามารถเปลี่ยนแปลงของเขาให้เป็นตัวผู้อื่น และสามารถเข้าใจจิตใจของผู้อื่น อย่าได้เป็นห่วงอนาคตของเขา เขาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ถ้าหากว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้ ท่านสามารถรับประโยชน์อยู่ที่หนึ่งประการ กล่าวคือท่านเกิดนิสัยดีงามยิ่งกว่าเก่า ในการคำนึงถึงแง่คิดเห็นของผู้อื่น และท่านมองสิ่งต่างๆจากมุมของเขา จากหนังสือเล่มนี้ นั่นย่อมแสดงให้เห็นอย่างง่ายๆว่าวิถีชีวิตของท่านได้ก้าวไปด้วยดีอีกขั้นหนึ่งแล้ว ถ้าเราต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติกับเราอย่างไร เราต้องปฏิบัติกับผู้อื่นเยี่ยงนั้น และที่สำคัญ เราควรให้สิ่งที่เขาชอบ ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบบทที่3เพียงเท่านี้ ในสัปดาห์หน้าเรามาฟังบทต่อไปกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ